ไปก็พา,ากันตั้งใจบัดนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วไม่ว่าใครจะอยู่ในทิศไหนทางไหนเราก็ลงเรือลำเดียวกันหมายความว่าเราปฏิบัติธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอันเดียวกัน โบราณท่านกล่าวเป็นภาสิตธิไว้ว่าคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวเดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกันอันนี้จะเป็นปิิศนาท่านทำปิิศนาไว้ให้คนคิด คนสามบ้านในที่นี้ท่านหมายเอาสัตว์โลกที่เกิดอยู่ในภพทั้งสามคือการมาพรูปภพอรูปภพนี่แหละสัตว์ทั้งหลายที่เกิดอยู่ในภพทั้งสามนี่อันบุคคลที่จะได้บรรลุถึงความสุขในขั้นใดๆนั้น ก็ร่วนแต่มาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าการปฏิบัติของแต่ละคนนั้นมันก็ยิ่งกว่ากันย้อนกว่ากันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นท่านยังกล่าวไว้ว่าเดินทางเดียวกันแต่ไม่เหยียบรอยกัน เือต่างคนต่างปฏิบัติไปตามความสามารถของตนของตนใครมีความสามารถมากผู้นั้นก็ปฏิบัติทำได้มากนั่นแหละผู้ใดมีความสามารถน้อยก็ปฏิบัติทำได้น้อยเหตุนั้นนี่ว่ามันไม่เหยียบรอยกันนะ แต่มาดื่มน้าบ่เดียวกันแต่หากไม่เหยียบรอยกันเพราะความสามารถของคนเรานี่จะเอามาเทียบกันไม่ได้เลยมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าเราต่างก็ประพฤติปฏิบัติตรงต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกันมันก็พอไปกันได้ ถึงแม่ว่าความสามารถจะยิ่งย่อนปวกกันก็ตามมันก็พอไปกันได้เป็นอย่างนี้แหละแบบน้ำไหลไม่ทันกันนั่นแหละแต่มันก็ไหลตามกันไปอยู่นั่นแหละอ่าไอ้ส่วนที่มันไหลไปก่อนมันก็ถึงทะเลหลวงนงก่อนส่วนส่วนที่มันไหลตามหลังไปมันก็ยังไม่ถึงก่อนแต่มันก็ไหลกันไปอยู่นั่นแหละ ในที่สุดมันก็ถ,ถึงถึงทะเลหลวงเหมือนกันหมดเลยวันดาแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายนี่นะอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละคนเรานี่นะเมื่อตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปไม่ท้อไม่ถอยอย่างนี้นะไม่ชาติหนึ่งก็ชาติหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้ เข้าสู่ทะเลหลวงคือพระนิพพานตามพระพุทธเจ้าและพระอระหันต์ทั้งหลายเช่นเดียวกันนั่นแหละต่างแต่ว่าช้าและเร็วกว่ากันเท่านั้นเองอันนี้มันก็เป็นกฎธรรมดาอันหนึ่งบางคนก็อาจจะเริ่มมีความเลื่อมใสหรือว่าเริ่มกระทำคุณงามความดีมาไม่กี่ชาตินี้ ก็มีที่ล่วงแล้วมานะแต่บางคนก็อาจจะมีศรัทธาปฏิบัติตามถ้าทำคำสอนพระพุทธเจ้านี้มาหลายชาติแล้วอาจจะได้พบพระพุทธเจ้ามาแล้วหลายพระองค์ก็ได้แต่ว่าอินทรีย์มันยังไม่แก่กล้าเต็มที่เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผล เข้าสู่พระนิพพานไปได้มันก็เป็นอย่างนี้แหละคันที่นี้ผู้ใดอ่ะไม่ได้มาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทเจ้านี้แล้วผู้นั้นอ่ะจะไม่จะมองไม่เห็นหน,นทางพ้นทุกข์ได้เลยมองไม่เห็นแล้วมีแต่คลำเลื่อยไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็หนีออกจากทุกข์ไม่ได้จริงๆไงแต่กฎธรรมดามันมีอยู่ว่าเมื่อมันหมุนไปเวียนมาในวัฏฏะสงสารอันนี้นะ,ะเมื่ออินทรีย์มันแก่กล้าเข้าไปแล้วมันก็เป็นเหตุให้ได้พบพระพุทธเจ้าเข้าไปบางทีมันได้ไปเป็นมิตรเป็นสหายกับชาวพุทธก็มีไอ้พวกมิจฉาทิฏฐิต่างๆนั่นน่ะ พอมาได้เป็นเพื่อนกันอย่างนี้แล้วก็ไอ้ผู้เป็นชาวพุทธนี่ก็มันมีอุบายเหนือกว่านี้มันก็ชักจูงให้เพื่อนที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั่นนะ่ะให้ได้เข้ามาทําบุญฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าอืนั่นมีอยู่แต่ข้างพุทธเจ้าก็มีอยู่นั่นเลยมีชายสองคนเป็นสหายกันนะคนหนึ่งเป็นชาวพุทธ คนหนึ่งเป็นพวกนับถือพวกชีเปลยืยพวกนักบวชชีเปลือยไม่นุ่งผ้าบานี้สองสหายนี่เมื่อได้พบกันก็คุยกันทนทนากันเรื่องศาสนาใครก็ยกย่องว่าศาสนาของโนนั้นมีความรู้ยิ่งเห็นจริงได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้ ไอ้ฝ่ายนับถือชีเปลยนั่นก่อเช่นเดียวกันนะยกย่องอาจารย์ของตนก็เป็นผู้รู้ยิ่งอะไรต่ออะไรรู้อดีตอนาคตมาเนี่ยชายที่เป็นชาวพุทธนี่ก็คิดอยากจะลองดีบ้างนะฮะนีะ่คิดอยากจะลองดีดูบ้างก็เลยวางนโยบายลงให้คนมาขุดหลุมหน้าบ้านนะั่น ขุดหลุมลึกลงไปพอสมควรทีเดียวแหละแล้วบัดนี้ก็ให้คนไปหาของโถโครกนั้นลงมาเทลงในนั้นวันนี้ก็เอาฝาปิดไว้นีเอาดินมากลบแล้วก็ทำเหมือนเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ทำเรียกว่า เมื่อพวกนักบวชเหล่านะั้นมันนั่งลงเนี่ยให้ไม้เนี่ยมันหลุดลงไปหรือหักลงแล้วมันจะได้ตกลงไปในหลุมนั่นเนะ่ไปโทกกับสิ่งโสโครกเหล่านั้นเข้าอความหมายของอันผู้ทํานั่นนะพอจัดทํอยานั้นเสร็จแล้วก็ไปเชื้อเชิญพวกนักบวชเหล่านั้นมาฉันพัตตาหารที่บ้านของตนแหละ ที่นี้พวกนักบวชเหล่านั้นก็มากันเลยพอมาบ้าน,นี่เจ้าของบ้านก็บอกว่าขอ,อนนมนพระคุณเจ้าหยุดอยู่หน้าบ้านนั้งก่อน,อน,นี้พวกนั้นก็ดยืนนิ่งอยู่เจ้าของบ้านก็คิดในใจว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายไอ้อาหารก็ไม่มีนะแล้วก็อาถรรที่นั่งนั้นเป็นหลุม่ะ อยู่ใต้นั้นแล้วถ้าหากว่าใครตกลงไปนั้นจะต้องได้เกืือกลัวกับสิ่งโสโครกโสภะพบถ้าหากว่าพระผู้เป็นเจ้ารู้อดีตอนาคตได้จริงๆแล้วอย่าได้เดินเข้ามานั่งปร,รานี้เลยอพอเจ้าของบ้านนึกยืนคิดอยู่นั้นสักครู่หนึ่งแล้วก็เอาเชิญไปนั่งที่นั่นได้หือเปาัน ไอ้พวกนั้นไม่รู้ความคิดของเจ้าของบ้านแม้แต่น้อยเดียวเลยพากันยืนเดินไปเดินไปไอ้เจ้าของบ้านว่ายังยังนั่งไม่ได้นะ,ะท่านผู้หัวหน้าต้องเดินไปจนถึงสุดแถวนู่นแล้วคอยให้พวกหลังนี่ไปเดินไปให้ให้ทันกันซะก่อนแล้วจึงนั่งได้ ก็ทำตามที่เจ้าของบ้านเขาแน,นะนําอ่ะพอไปยืนเรียงกันมดครบแล้ววันนี้ก็เอานิมนต์นั่งได้เลยวันนี้พะอนั่งลงท่านี้มันก็หักแล้วของทําให้มันหักลงได้นี้พอมันหักตรงนี้มันก็ตกลงไปในหลุมมานั่นออหกสิงโสโโรกโสกโปกมันแปดเปื้อนเอาวันนี้ก็ไอ้เจ้าของบาง้านก็น สั่งลูกน้องไว้อะเอาทําแท่ไว้คนละอันละอันกันพอตะเกียกตะกายขึ้นจากหลุมมาก็ลูกน้องก็แท่เคีน้นเอากลัวว่าจะพ้นออกจากหลุมได้กับเจ็บตัวแทบแย่เลยอมันี่นะไปคนละทิศละทางแล้วมนีพายหลังมาไอไอสาหายคนที่เป็นวิชาลิธีนั่นนะ่ะ มันก็คิดแก้แค้นแล้วเอาละเราจะตักแก้แค้นทันทีอ่ะเป็นไงเหบงั้นเพื่อนผู้นี้คิดแก้แค้นเนี่ยจะเอาให้ตายนน่นนะก็ขุดหลุมไ้หน่าบ้านตัวเองอยู่วะนี่เนี่ยนิ่มนพระทั้งห้าร้อยหนูนมา,าหลุมมันก็ต้องยาวเนี้ยอพอาขุดหลุมให้ลึกลงไป้ววันนี้ก็เอาฟืนไม้ตะเคียนนี่สิไปลงในหลุมนั้น จุดไฟเผาจนเป็นถ่านแดงโล่เลยประเดี๋ยวบันนี้ก็ปิดปากหลุมไว้ทำอย่างที่ว่านั่นนะว่าเมื่อไปนั่งลงแล้วก็ให้มันหักลงไปนั่นตกลงไปสู่หลุมถ่านไฟนู่นเอาตายเลยประเนี่ยอันเนี้ยพอทำเสร็จแล้วเพื่อนก็เอาต่มเอาหายเนี่ยไปตั้งเรียง,เร,ยงเรียงกันด้วยแล้วก็เอาอาหาร เช่นอย่างไหนี่สมมติว่ามีแกงนี่ก็เอาเอาแกงไปทาทาไว้ข้างไห้นั่นโตนว่าไหานี่น้ำพริกก็เอาน้ำพริกไปทาไว้ข้างไหนั่นให้คนได้รู้ว่าไหานี่ไหยน้ำพริกอะไรไปเรื่อยๆไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าในไหนี่ไม่มีอาหารอะไรเลยได้เวลาแล้วก็ สหายขอให้สหายอันชาวพุทธอันไปนิมนต์พระพุทธเจ้าแล้วระสง์มาสหายชาวพุทธก็ไปกราบทูลพระองค์ว่าข้าพระองค์นี่สงสัยว่าสหายของข้าพระองค์นี่จะแก้แค้นแล้วไม่ทรา,วาบว่าจะมีอันตรายอะไรก็ขอได้พระองค์ได้ทรงพิจารณาดูหากว่าเห็นว่ามันจะมีภัยอันตรายแลย้วก็อย่ารับนิมนต์เลย ว่าองนั้นพระองค์พิจารณาดูเห็นแล้วว่าพระองค์จะไม่มีภัยอันตรายใดๆถ้าเสด็จไปแล้วคนจะมาชุมนุมกันที่นั่นมากเพราะว่ามันเห็นเป็นเรื่องแปลกไอ้คนมิจฉาทิสิไม่เคยนับถือพระพุทธศาสนาเลยบัดนี้กลับมานับถือ มันก็เป็นการตื่นเต้นกันเลยวันนี้ครับส่งข่าวต่อๆกันไปกับมาดูมาชมกันมากมายเลยแต่เวลาล้พวพระองค์ก็สเสด็จมาสเสด็จมาเจ้าของบ้านก็กล่าวเหมือนกันแหละกับชาวพุทธนั่นนะก็ขอให้พระองค์หยุดยืนอยู่ก่อน,น,นองค์ก็ประทับยืนอยู่แล้วเจ้าของบ้านก็คิดเหมือนกันนะ่ะ บอกว่าถ้าหากว่าพระอ,องค์รู้เรื่องอดีตอนาคตได้จริงๆแล้วขอพระอ,องค์อย่าได้เสด็จไปนั่งที่ประรมเลยเพราะว่านั่นหมายถึงหลุมฐานเพิงนะอยู่ใต้นั่นว่างั้นหากว่าตกลงนั้นก็ถึงอันตรายแก่ชีวิตแล้วอาหารแม้น้อยหนึ่งก็ไม่มีอยู่ในตุ่มนั้นเลยถ้าพระอ,องค์หากรู้เรื่องอดีตอนาคตแล้วอย่าได้เสด็จไปเลยว่างั้นพอคิดอย่างนี้แล้วก็ อานิมนไปประทับนั่งในปรรมนั้นได้ตามอาสนะที่จัดไว้พระองค์ก็ทรงพระดำเนินไปเลยหนละทรงพระดำเนินไปเลยแต่ภาษาพวกก็ตามสเสด็จไปเลยพอพระองค์ย่างเหยียวเข้าไป้ไในร้านที่เขาปกปากหลุมไวนนะ้น่ะดอกบัวนี่มันก็ผุดขึ้นมารับ พระบาทของพระองค์ทุกบาทย่างไปเลยแล้วไอ้ปรำอันนั้นหรือว่าล้านอันนั้นอ่ะที่ปกปากหลงอยู่นั้นก็ไม่หักไม่ชำรุดอะไรเลยอแล้วทานไฟที่ร้อนแล้วอุอยู่ในนั้นก็ดับไปหมดอืพระองค์ก็ทรงผ้าดำเนินไปถึงหัวแถวแล้วก็ประทับนั่งพระสาวกทั้งหลาย เจ้าของบ้านก็นัดแน่เหมือนกันกันกบชาวพุทธนั่นแหละอย่าได้นั่งเพราะอย่าได้นั่งคนละทีนะขอให้ไปยืนเรียงแถวกันให้อสุดนั่นแล้วก็จึงค่อยนั่งลงพร้อมกันเอาพระพุทธองค์ก็ปฏิบัติตามนั่นแหละเอานั่งลงแล้วมันก็ไม่หักไม่อะไรสิบันนี้นะอะไม่มีอันตรายใดบันนี้ เอาแล้วเดือดร้อนใหญ่เลยที่นี่เจ้าของบ้านน่ะวิ่งไปหาสหายชาวพุทธน่ะโอเพื่อนทํายังไงฉันตายแล้ววันนี้นะวังนั้นตูมานั่นฉันเอาผ้าผูกปากเอาไว้เปล่าๆเลยในนั้นไม่มีอาหารอะไรสักหน่อยเดียวอะแล้วจะทํำยังไงอะอะผู้เป็นสหายชาวพุทธนี่ก็บอกว่าอืม ถ้าอย่างนั้นคุณลองไปเปิดดูไหสิบางทีว่าด้วยอำนาจบุญวาสนาของเราหากมีอยู่บางทีมันก็อาจจะบรรลบรรดาให้มีก็ได้นะว่างั้นสหายเจ้าของบ้านก็ไปเปิดดูโอ้เปิดดูตุ่มแกงมาทั้งแกงก็เต็มตุ่มอยู่เลยเต็มไหเลยนั่นแหละพอไปเปิดดูตุม่มน้ำพริกก็น้ำพริกเต็ม ไปเปิดดูตุ่มผัดผักสลัดหรืออะไรตตอ,อะไรก็เต็มไปหมดเลยขราวนี้ถึงได้ดีอกดีใจหลายแบบน,นี้นะโธ่ไม่ขายหน้าเลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะบุญเพื่อนรูอบุญโตก็ไม่รู้นะก็เลยนะเอาอาหารนั้นช่วยกคตาอาหารใส่บาตรให้ผู้เจ้าแล้วพระสงฆ์ไห้นี่เป็นไหข้าวอย่างนี้ก็ข้าว,าวเต็มอ ตากใส่บาทถวายพระองค์และพระสง์จนว่าหอกันทุกรลูกทุกน้ำไปเลยเมือม่อพระองค์ฉันเสร็จแล้ว<ม>ก็ทรงแสดงธรรมแบบนี้นั่นเอยคนมาฟังนั้นเป็นหมืน่นหมื่นขึ้นไปนั่นเนี่ยในตำราท่านกล่าวว่าสี่หมื่นแปดพันนู่น เมื่อพระอ,องค์แสดงธรรมจบลงพวกที่เป็นมิจฉาทิสฐิเหล่านั้นก็ได้เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาผู้มีบุญว่าสนาแรงกล้าก็ได้บรรลุโสดาปฏิผลก็มีส่วนเจ้าของบ้านนั้นก็ได้บรรลุโสดาปฏิผลเลยทีนี้ <c oughs> เราเดียปฏิญาณตนถึงพระไกสรสารนาคมว่าเป็นที่พึ่งที่ะระลึกตลอดชีวิต ราวข้างนั้นแหละก็องค์เจ้าทรงเผยแผ่พุทตสานาได้มากมายทีเดียวอ่ะบัดนี้เจ้าของบ้านนั้นก็เลยเป็นชาวพุทธไปแล้วทอดทิ้งพวกดีและถีนุ่งลมห่มฟ้าเหล่านั้นไปเสียแล้วบัานี้นะพวกนั้นก็เดือดร้อนกันไปตามยถากรรมอันนี้ที่ยกเรื่องราวจต่ข้างพระพุทธเจ้ามาเล่าให้ฟังนี่นะ กสรุปใจความเรียกว่าคนโง่แต่มันอวดฉลาดอันนั้นเขาเรียกว่าโง่แก้มยิงอฉลาดแก้มโกงอย่างนี้นะได้ความอย่างนี้แหละแต่ว่าเขาก็ยังมีบุญอยู่ถึงเขาจะโง่แก้มยิงอย่างนั้นผลสุดท้ายทศาสณดากระรงสงเคราะห์เขาให้ได รู้สินรู้ธรรมของจริงในพุทธศาสนานี้หายจากความเป็นมิจฉาทิฏฐินั้นไปแม้พวกเราชาวพุทธทั้งหลายก็จงถือเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นอารมณ์ว่าเราจะไปเป็นคนงโง่แกมยิงเมื่อเรางโง่ก็ยอมว่าตนโง่จริงๆสะยอมให้ผู้อื่นแนะนำสั่งสอนบ้าง ยอมใจถามข้อข้องใจต่งตางๆกับท่านผู้รู้บ้างอย่างนี้แหละเมื่อเราเราโง่และยอมตอนว่าเป็นคนโง่จริงแต่ภายหลังมาก็จะกลับเป็นคนฉลาดแบบนี้นะเพราะว่ายอมให้ผู้อื่นแนะนำสั่งสอนไปแล้วตนก็ลงมือปฏิบัติไปตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนนั้น เมื่อปฏิบัติเข้าขั้นแล้วเขากลายเป็นคนฉลาดเป็นนักปราดบัณฑิตไปนี่ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนโง่อยู่นั้นตลอดไปนะคนเรานะถ้าหากว่าไม่โง่แกมหยิงอย่างว่านั่นนะคนโง่แกมหยิงนี่หมายความว่าเมื่อตอนโง่แล้วเยีายนี้ไม่ยอมไปถามใครไม่ยอมอ่อนน้อมต่อใครเลยตอตนรู้อะไรเท่าไหร่ก็มทำตามที่ตนรู้อยู่เท่านั้นแหละ ไม่อยากรู้ให้ยิ่งไปกว่านั้นอ่อย่างนี้นะท่านเดียกอ่างโง่แก้มยิงอะ่ะฉลาดแกมโกงมันมันมีความฉลาดอยู่ทำอะไรก็เฉลียวฉลาดแต่หากว,ว่ามันไม่ใช่ฉลาดทําแต่ความดีอย่างเดียวไอนี่มันมันฉลาดไปช่อไปโกงเอาทรัพย์สมบัติอาบัตรของผู้อื่นมาเป็นของตนไปหลอกลวง คนอื่นให้เขาลงทุกบลงจนไปในอย่างนี้นะท่านเรียกว่าฉลาดแกมโกงไม่ดีทั้งนั้นเลยดังนั้นแหละคนเราต้องให้เดินทางสายกลางทางมัติมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมาแล้วนั่นแหละมันถึงจะพ้นจากทุกข์ได้ เรียกว่าเราทำอะไรก็ทำให้มันพอดีพอดีพอดีทำการทำงานอะไรก็ดีให้มันพอดีต่อกำลังของตนอ่ะอย่าให้มันเกินขอบเขตแล้วก็อย่าไปเฉยชาอ่อนแอเกินไปถูไมเพราะว่าอย่าไปเกียดคลานเกินไปอย่าไปมันเกินไปให้พอดีพอดีทำการทำงานอะไรก็ดีอ่ะ แล้ววันนี้การพูดการจาก,ก็เหมือนกันเนะี่ยก็เราพูดพอประมาณพูดอะไรนะพูดให้รู้จักการรู้จักเวลาพูดให้เหมาะกับบุคคลบุคคลผู้นี้นะเราควรจะใช้วาจาอย่างนี้พูดอย่างนี้มันถึงจะถูกกับจริตของเขามันถึงไปกันได้ แต่ถ้าเราพูดไปอย่างนั้นในมัน,ม,นมันไม่ถูกความประสงค์ของเขาเราก็ไม่เอามาพูดอเราก็พูดแต่ในเรื่องราวที่มันจะพอไปกันได้อย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นคนฉลาดพูดพูดให้ผู้อื่นยินดีด้วยไม่ใช่พูดให้เขาเสียใจหรือว่าโกรธเกียดพูดอย่างนั้นอ่ะเรียกว่าพูดแบบไม่ฉลาดอ่มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะมันจะได้แต่โทษ เป็นอย่างนั้นแล้วถึงแม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องดีเรื่องจริงแต่ถ้าพูดเกินขอบเขตไปมันก็เลยกลายเป็นทางเสียหายไปก็ได้มันอาจจะเหลวไหลไปก็ได้คำพูดนั่นนะเมื่อพูดซ้ำๆซากๆเข้าไปไม่รู้จักหยุดจากยั่งแล้วก็สักจะเหลวไหลไปแหละเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพูดเรื่องใด ไปพี่นะเห็นว่าสมควรแล้วก็ต้องเปลี่ยนเรื่องใหม่ต่อไปถ้าว่าจะจำเป็นต้องพูดใ้เรื่องที่พูดกันรู้เรื่องกันแล้วไม่ต้องเก็บออกมาพูดอีกทำให้ผู้ฟังแล้วมันเบือ่อเป็นแบงั้นถ้าเห็นว่าสมมาสงควรแล้วของงดพูดนี่เรียกว่าเราที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ พุทธบริษัทนั่นดำเนินตามทางสายกลางทำอะไรอะไรต้องให้มันพอดิบพอดีอย่าให้มันเกินไปแล้วก็อย่าให้มันย่อนเกินประมาณแต่มันพอดีคิดอะไรในใจก็เหมือนกันนะอย่าคิดจนว่ามันชอกช้ำใจบางคนอ่ะเมื่อตนทำอะไรไปแล้วผิดหวังลงไป ก็เก็บเอาเรื่องที่มันผิดหวังแล้วไปคิดอยู่นั่นเนี่ยคิดมาหยุดไม่ยั้งเลยคิดไปคิดมายิ่งกลุ่มใจใหญ่นวิตกไปว่าเรานะไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะมันควรจะทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นมันถึงจะถูกต้องถึงจะดีวิตกพระสดีย,ยิ่งกลุ่มใจไปเท่านั้น อันนี้นะเรียกว่าใจมันไม่มันไม่เดินสายกลางซะแล้วก็สิ่งใดที่มันล่วงมาแล้วเราก็มีสติเตือนตนว่าถึงแม้มันจะผิดจะพลาดหรือมันจะดีมันก็ล่วงมาแล้วเราจะไปแก้ไขให้มันดีคึ้นในนั้นในคะในในอดีตเนอะมันไม่ได้เราก็มาแก้ตัวเองในปัจจุบันเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าทําอย่างนั้นพูดอย่างนั้นมันผิดมันไม่ถูกไม่ดีอย่างนี้เราก็อธิษฐานใจว่าต่อน,นี้ไปเราจะไม่ทําอย่างนั้นจะไม่พูดอย่างนั้นอีกต่อไปอธิษฐานใจลงอย่างนี้แล้วตั้งสติสํารวมระวังไปเรื่อยๆไปไม่ให้มันผิดพลาดเหมือนแต่ก่อนอย่างนี้แล้วมันก็ดีขึ้นท่านสีมันจะจะไปเมาวิตกวิจารณให้กุมอกมอกุมใจทําไมอ่ะเพราะว่าความผิดพลาด ไอ้เลืกเล็กน้อยๆต่างๆันเนี้ยมันเป็นลาหุก,กรรมเป็นกรรมเบาบุคคลสามารถละได้เมื่อพ้ใดรู้ตัวแล้วอย่างนี้แล้วก็อธิษฐานใจละลงไปไม่ไปวิตกวิจา์เศร้าใจเสียใจอะไรต่อไปอีกแล้วไอ้เรื่องนั้นมันก็ระงับไปเองมันเลยใจเราไม่ไปยึดถือเอามันอ่เป็นอย่างนี้อุบายละกิเลส ความหลงความเมาต่างๆนะมันต้องให้เข้าใจอย่างนี้รู้จักเตือนตนของตนให้ได้เมื่อเตือนตนอย่างนั้นในจิตมันรู้สึกตัวละโอจริงๆเพราะว่าเรื่องใดที่มันเป็นมาแล้วมันก็ดับไปหมดแล้วนะี่เราไม่ควรที่จะไปค้นคิดเอามันมาเลยมันมายุ่งสมองพอๆไม่มะโยชน์อะไรอะ่ะ เมื่อรู้ถึกตัวได้อย่างนี้ก็กำหนดละมันเลยแบบนี้ไม่คิดมันแล้วเมื่อจิตมันเห็นตามสติหรือปัญญาที่เตือนนั้นแล้วมันมันก็วางสีจิตนะพอมันวางแล้วเรื่องไหนมันก็รังหับไปใหญก็สงบลงได้เย็นสบายแบบนี้นะไม่ต้องไปวิตกวิจาร์เศร้าโศกเสียใจอะไรต่ออะไรอยู่เออ ทำเหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนี้เลยนี่อุปายดำเนินทางสายกลางนะ่ะที่พระพุทธภาคเจ้าทรงเนะนํำสั่งสอนนะ่ะทางสายกลางนี่มันเหมาะสมกับบุคคลทุกเพศทุกวัยทุกสมัยทุกการเลยไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์เรามีหนะ้าที่จะต้องปฏิบัติตามทางสายกลางนี่เหมือนกันหมดแหละ ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจนำเนินชีวิตของเราไปตามทางสายกลางการที่จะดำเนินไปได้ก็เพราะว่าเรามีสติสมบเัี้ยก็ะคับประคองจิตที่เราฝึกให้มันตั้งมั่นโดยดีแล้วนั่นน่ะให้มันตั้งมั่นสม่ำเสมอไป มีเรื่องไม่ดีไม่งามอะไรกระทบกระทั่งมาก็พยายามประคองจิตด,ด้านไว้คมจิตด,ด้านไว้อย่าให้มันลิ้นลนไปตามเรื่องทีมันกระทบกระทั่งมานั่นน่ะจะรู้จักหยุดยัง่งความคิดความนึกในจิตใจของตนลงให้ได้นี่นะถ้าหากว่าทําได้อย่างนั้นมันก็รักษาสมาธิไว้ได้แล้ววันนี้นะจิตก็ไม่ถอนจากสมาธิแล้ว เมื่อจิตใจมันหยุดยั้งไดนะ้ก็ปัญญาก็เดินตามหลังแล้ววันนี้นะปัญญาก็เพ่งพิจารณาเห็นเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมาวันนั้นเป็นของเกิดของดับไม่เที่ยงแท่แน่นอนทั้งนั้นเลยแม้ร่างกายอันเป็นที่รองรับอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันก็เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาลงไป ใจรักษณยานบางเกิดขึ้นในจิตแล้วนั่นแลใจก็เป็นกลางตามเดินตามทางวิมาปฏิวัติที่พระศาสดาทรงแนะนำสั่งสอนไว้ดังแสดงมาขอยุดติลงเพียงเท่านี้